สวัสดียามเช้าวันฝนตกครับพี่น้องแหม วันนี้ ฝนตกตั้งแต่ตี 4 ตี 5นะครับตอนนี้ จะ8 โมงเช้าแล้วยัง ฝนยังไม่หยุดเลยครับฝนยังตกตลอดเลย นี่ชุดนี้ชุดปล่อยควายนะครับยังไม่ปล่อย ควายก็ยังไม่ปล่อยครับพี่น้องเนี่ยยังปล่อยให้กินหญ้า กินฝุ่นข้าวโพดในคอกกันอยู่เลยครับ ควายก็ยังไม่ปล่อยนะ เดี๋ยวปล่อยครับ รอ อีกสักประเดี๋ยวนึงนะรออีกประเดี๋ยวนึงจะปล่อยละนี่เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับใส่รองเท้าบูทใส่หมวกใส่เสื้อเรียบร้อย นะ เช้าวันนี้ ก่อนจะปล่อยควายจะมาทำคลิปเรื่องการผสมยานะครับเรื่องการผสมยาพ่น ยุงนะครับยาพ่นกันยุงให้กับพี่น้อง FC มือใหม่ได้ทราบว่า จะพ่นยาแบบไหนดีนะครับจะผสมยาแบบไหนดีที่ จะพ่นนะครับ คือพี่น้องครับก่อนที่พี่น้องจะพ่นเนี่ย ให้พี่น้องลงมุ้งก่อนนะครับถ้าพี่น้องมีมุ้งนะแต่ถ้าพี่น้องไม่มีมุ้งพี่น้องจะพ่นตัวเนี่ยให้ผสมในอัตราส่วนที่เจือจางนิดนึง นะในอัตราส่วนที่เจือจางหมายถึง ยา1 ซีซีหรือ2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะฮะ1หรือ2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนี่สามารถพ่นตัวได้ นะสามารถพ่นตัวได้ แต่เราจะพ่นตามตัวสัตว์นะเมื่อก่อนนี้ผมแนะนำว่าให้ผสม1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรเพื่อจะพ่นตัวสัตว์แต่พอหลายๆท่านเอาไปลองแล้ว มันได้แค่ไล่ นะมันจะได้แค่ไล่ให้ยุงหนี นะแต่ถ้าพี่น้องบอกว่า อยากจะน็อกมันเลยนะอยากจะน็อกมันเลยก็ใส่2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรก็ไม่มีอันตรายต่อตัวสัตว์ เนาะขอออกมาเพิ่มนิดนึงนะครับขอเพิ่มสูตรการผสมนิดนึงแต่ถ้าจะมากกว่านั้น ก็ให้เป็นเรื่องของการพ่นมุ้งพ่นคอกถ้าพี่น้องพ่นตามตัวแล้วเนี่ยครับพ่นตามตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยุงเนี่ยหรือแมลงวันเนี่ยมันก็จะไปเกาะที่มุ้ง ทีนี้เราก็มาผสมยาใหม่ ผสมยาใหม่ก็พ่นมุ้งเลยครับทีนี้ไม่มีเหลือครับเรียบร้อยหมดแล้ว ยามันก็จะเกาะอยู่ที่มุ้งนะวิธีการผสม ยาที่จะพ่นมุ้งเนี่ยพี่น้องให้ผสม ผง น้ำยาล้างจานเข้าไปด้วยน้ำยาล้างจานจะเป็นสูตรไหนก็ช่างครับจะเป็นสูตรที่แม่บ้านทำกันอสมทำกัน ใช้ในครัวเรือนได้หมดครับอัตราส่วนก็ แล้วแต่เลยครับไม่มีพิกัดสำหรับยาน้ำยาล้างจานนะมันจะเพิ่มประสิทธิภาพให้ ยาเนี่ยครับเกาะอยู่กับมุ้งนาน นะยาจะไม่ไหลลงมา ยาจะเกาะอยู่ที่มุ้ง พอยาเกาะที่มุ้งยุงมาเกาะแมงวันมาเกาะก็ เรียบร้อยครับมันก็ กำจัดมันได้หมดนะฮะนะเพราะฉะนั้นให้พี่น้องผสมกันให้เป็นนะคลิปนี้จะมาย้ำเรื่องการผสมนะผมเมื่อวานเมื่อเช้านี้ผมออกคลิปเกี่ยวกับเรื่อง การพ่นยาไปนะผมจะผสมยา2 ครั้งนะ เมื่อวานผมผสม3 ถังนะเมื่อวานผสม3 ครั้งแล้วแต่ครับถ้าเราจะพ่นตัวก็ผสมให้มันเจือจางนิดนึงอย่าให้เข้มข้นมากเข้มข้นมากยามันมีพิษต่อตัวสัตว์ถ้าเข้มข้น แต่ว่ามันถ้าผสมน้ำแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยอันตรายนะพี่น้องครับขอพูด ไว้อีกข้อหนึ่งถ้าได้ผสมน้ำแล้วจะไม่อันตรายถ้าผสมแบบเจือจางนะครับแต่ถ้าเข้มข้นเนี่ยถ้าพี่น้องผสมแบบเข้มข้น เสียชีวิตได้นะครับเคยเห็นมาหลายๆแล้วหรือไม่ผสมเลยผสมแบบใส่น้ำน้อยยาเยอะเนี่ยอันตรายเสียชีวิตได้นะครับนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าถามว่าผมผสมกี่ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรเวลาพ่นมุ้ง เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนเป็นใช้5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรครับเพราะยุงมันเยอะนะยุงเยอะก็ต้องน็อกให้อยู่เลยใช้เข้มข้นไปเลยนะแต่อย่ามาพ่นตัวควายเนาะถ้าพ่นตัวควายถ้าระดับ5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนี่พ่นได้เฉพาะเท้าเท่านั้นครับอย่าไปพ่นทั่วตัวนะเดี๋ยวพูดให้ละเอียดให้พี่น้องทราบให้โดยละเอียดเลยเดี๋ยวจะว่าทำไมพูดไม่ละเอียดพูดกักๆไว้ว่าเห็นว่าพ่นเมื่อวานนี้เห็นว่าผสมเข้มข้นผสมเข้มข้นใช้สูตรเท่าไหร่ เมื่อวานนี้ ยามันเหลืออยู่ครับยามันเหลืออยู่ซึ่งผมผสมพ่นมุ้งไว้ ก็5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรทีนี้ จังหวะผมเอาไปพ่นตัวควายเนี่ยผมจะพ่นแค่เท้ามันแต่ผมไม่ได้พ่นทั้งตัวผมพ่นเท้าพ่นนิดๆหน่อยๆพ่นไล่เฉยๆแต่ถ้าพี่น้อง คิดอยากจะผสมเพื่อพ่น เพื่อทั้งตัวเลยเนี่ยเอาแค่2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรพอนะครับเพื่อจะน็อกมันนะแต่ถ้าเพื่อจะขับไล่ในน้ำ1 ซี ยา1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรไม่สับสนนะครับให้พี่น้องเรียบเรียงดีๆนะใช้เวลาสั้นๆลองเรียบเรียงดูครับแล้วลองใช้ดูจะได้ประโยชน์สูงประหยัดสุดครับสวัสดีครับ